ข้างทางนะครับ อันนี้รถต่อแกนโช้คมาสามนิ้วนะครับ จะขึ้นรอดไหมเรามาดูกันหน่อยนึง นี่นะครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้เรากลับมาพบกับสามล้อลุยสวน by ช่างไชยันต์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมา test รถลูกค้านะครับ เป็นการ test ก่อนส่งนะครับ คันนี้เป็นกระบะเปิดข้างสามด้านนะครับ กุข้างสีแดงด้วยแผ่นคอมโพสิตนะครับ อันนี้ผมเปิดกระบะแล้วนะเดี๋ยวปิดก่อน เปิดข้างสามด้านนะครับ นี่ครับกระบะเปิดข้างสามด้าน เวลาเราขนของโหลดของอะไรนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งไปประจำการที่ตลาดโบลิ่งนะครับ จังหวัดจันทบุรี เอาไปขนของในตลาดนะครับ นี่ครับกระบะเปิดข้างสามด้านนะครับ กุข้างด้วยแผ่นคอมโพสิตแข็งแรงทนทาน นี่ครับแผ่นคอมโพสิตนี่นะ นี่ครับสีแดงสวยนะครับ ไม่กลัวน้ำไม่กลัวฝนนะครับ คันนี้นะครับ จะเป็นล้อลายเรียบนะครับ เพราะว่าลูกค้านำไปใช้งานในพื้นพื้นถนนนะ หลังถนนเป็นตลาดนะ เป็นล้อลายเรียบนะครับเหมาะกับวิ่งหลังถนนนะครับคันนี้เป็นเวฟร้อยสิบไอ อันนี้เราต่อแกนโช้คให้ลูกค้านะครับ นี่นะจะเห็นว่าจะยืดขึ้นพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ต่อแกนโช้คให้ยืดขึ้นพอสมควรสำหรับสเปคที่ได้มาคันนี้นะครับ ก็มีเกียร์ฝากนะครับ เดินหน้าถอยหลัง นี่ครับเกียร์เดินหน้าถอยหลัง มีเบรกมือนะครับ นี่นะครับเบรกมือ เวลาจะใช้ก็ดึงขึ้นนะ นี่นะครับเบรกมือไว้กันรถไหลนะครับ แล้วก็จะมีสโลหน้าเพลานะครับ นี่นะครับสโลหน้าเพลานี่นะครับสโลหน้าเพลาเอาไว้ใส่ทดแรงนะครับ เวลาทุกหนัก ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบระบบขับเคลื่อนให้ดูนะครับใส่เกียร์เดินหน้าครับเดินหน้าคล่องนะครับ ตีโค้งครับ เข้าโค้งคล่องนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสโลว์กันหน่อยนึงนะครับ อันนี้เป็นรุ่น ล้อลายเรียบนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่สโลว์ไว้ก่อน ล้อลายเรียบก็ ส่วนใหญ่จะเหมาะสำหรับวิ่งหลังถนนนะครับ แต่อันนี้เราจะมาลองลงป่าดู คูข้างทางนะครับ อันนี้รถต่อแกนโช้คมาสามนิ้วนะครับ จะขึ้นรอดไหมมาดูกันหน่อยนึง นี่นะครับ นะครับขึ้นได้ ลุยได้นะครับ ล้อลายเรียบนะครับอันนี้ ลุยได้สบายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเบรกกันหน่อยนะครับ ให้กล้องโฟกัสเห็นเห็นนะครับ ดูนะเบรกดำนะครับคันนี้ อ่า เบรกอยู่ดีนะครับ ล้อลากครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับระบบขับเคลื่อน ถือว่าผ่านนะครับใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็ จะอยู่ที่ราคาประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งเข้ามานะครับ ก็ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับออปชั่นเสริมอะไรก็คิดเพิ่มกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูความเร็วหลังถนนกันต่อนะครับ นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูความเร็วหลังถนนนะครับ ครับ เริ่มจากปีนข้างทางขึ้นไปก่อนเลยนะครับ ก่อนจะไปถึงหลังถนนนะ คนขับหนักหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับ คนขับหนักหนึ่งร้อยยี่สิบโลปีนขึ้นข้างทางได้สบายนะครับ ล้อลายเรียบนะครับคันนี้ล้อลายเรียบ ต่อแกนโช้คมาสามนิ้วครับ ขึ้นได้สบายครับ เดี๋ยวเราไปดูความเร็วหลังถนนกันหน่อยครับ ขี่นิ่งๆเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ความเร็วได้เจ็ดสิบกิโลเมตรแล้วนะครับ ทำความเร็วได้ดีนะครับ อ่า นี่ไฟท้าย แอล อี ดี นะ กลางวันก็ติดสว่างด้วย นะครับ เดี๋ยวจะไปดูขากลับกันหน่อยนะ ว่าจะได้เท่าไหร่นะความเร็ว ขี่ดีมากนะครับคันนี้ เอานะครับ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ test ความเร็วหลังถนนนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นล้อลายเรียบนะครับทำความเร็วได้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แปดสิบ กว่าๆด้วยนะ ถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ทางเพจสามล้อลุยสวน by ช่างไชยันต์นะครับ หรือว่าใครอยากจะติดตามผลงานก็เข้าไปชมกันได้นะครับ ที่เพจของเรานะครับ หรือ ใครสนใจ ก็โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า สาม แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ช่างไชยันต์ครับ